ก็สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราพามาชมบ่อปลานะคะ อันนี้คือแหนแดงนะคะ เราเลี้ยงแหนแดงไว้ เพื่อที่จะเอาไปผสมกับรำแล้วก็ให้ไก่กินนะคะ นี่แหนแดง แหนแดงจะมี2บ่อนะคะ จริงแหนแดงมี3บ่อ เมื่อวานนี้เราล้างบ่อนี้ไปนะคะ แล้วก็เอาแหนแดงลงไปให้ปลากินที่บ่อตรงนู้นนะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมน้ำไว้เพื่อที่จะเอาปลามาลงนะคะ เป็นปลานิลนะคะ ตอนนี้เตรียมน้ำไว้แล้ว เปิดน้ำทิ้งไว้นะคะ เพื่อที่จะ เอาปลานิลมาลงบ่อนะคะ น้ำตรงนี้เป็นระบบโซลาร์เซลล์นะคะ เมื่อแดดออกน้ำก็จะไหลลงมาสู่บ่อ นี้เป็นระบบ วันนี้แดดแรงนะคะ น้ำก็เลยไหลดีมาก ไหลแรงมากเลยค่ะ นี่ค่ะ น้ำเราก็ปล่อยลงสู่บ่อดินด้วยนะคะ นี่เห็นไหมคะ พอแดดออกแรงนะคะ น้ำก็จะไหลแรงเหมือนกัน นะคะ เราก็จะปล่อยลงบ่อนี้ ช่วงนี้น้ำจะลดนิดนึงเพราะว่าแดดมันแรงนะคะ อาจจะระเหยไปกับแดดบ้าง ก็ยังพอมีใช้อยู่ แล้วก็เราก็จะเก็บไว้ในถังข้างบนด้วยนะคะ นี่เป็นน้ำที่เก็บไว้ในถังด้านบน เพื่อที่จะเอาไว้ในการเกษตรแล้วก็ ใน การที่จะใช้ในบ่อปลาตรงนี้ด้วยนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ